เอาละครับผมอยู่ด้วยกันนะครับช่วงนี้ Channel V Thailand I am siam ที่จะได้ต้อนรับนะครับศิลปินตัวจริงของเราแล้วนั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับขอต้อนรับวง The Poison ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่ เอาล่ะเดี๋ยวให้น้องๆแต่ละคนนี้นะครับได้แนะนำตัวให้กับทุกๆคนนี้นะครับได้รู้จักกันอีกทีหนึ่งดีกว่าเชิญเลยครับ
เพจพลอย The Poison ค่ะ
ครับผม
ค่ะเมทัลค่ะ
ครับ
แป๋มค่ะ
นี่3คนเมื่อสักครู่นี้นะครับผมนะได้ไปแปลงร่างมาเป็นแบบนี้แล้วใช่ไหมครับนะฮะ อันนี้ตัวจริงนะครับตัวจริงอะไรนะฮะ
เมื่อกี้เปรี้ยวมากเลย เมื่อกี้เก๋มากเก๋มากเก๋มากพี่สามคนค่ะ
เมื่อกี้เปรี้ยวมากเลยค่ะเมื่อกี้เก๋มากเลยอะค่ะ
นี่จริงๆเหรอครับคิดอย่างนั้นเหรอครับ
จริงๆค่ะเจ๋ง
จร
คิ
ิง
เจ๋งมาก
ดอย่างนั้นจริงๆเหรอครับ
จริง
พวกเรากรีดกรารกัน
เหรอ
โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว
แล้วมันเปลี่ยนมันมีเปลี่ยนไปดีขึ้นกับเปลี่ยนไปแบบทุเรศลงเลยเมื่อกี้มันเป็นไง
ดีนะ
ดีดี
อ๋อ
ดี
ดี
ดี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 
ดี
ดีค่ะ
ดีนะคนกล้าแสดงออกมากขึ้นนะผีก็กล้าออกแสดงออกมากขึ้น
ผี
โอเค
ก็ดีดี
มาพูดคุยกันดีกว่านี่ทั้ง3คนนี้นี่นะครับแต่ละคนเนี่ยนะก็ถือว่ามีประสบการณ์ในเรื่องของเพลงในเรื่องของดนตรีกันมาก่อนเหมือนกันอย่าง ใครอย่างเมทัลใช่ไหมครับนี่ก็เป็นลูกสาวของ
ค่ะ ของคุณพ่อคุณแม่
<laughs> ถูกต้อง
เก่งมาก
พี่รังใช่ไหมครับพี่รัง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ พี่หลังร็อกเคสตรา
มีเขาเรียกอะไรนะสอนหรือบอกหรืออะไรยังไงบ้างซึมซับมายังไงบ้าง
คุณพ่อจะไม่สอนไม่บอกอะไรเลยค่ะ มีขออย่างเดียวคือให้เล่นดนตรีเท่านั้นเองค่ะ
อ๋อ
ใช่ แล้วก็แบบถ้าเราชอบไม่ชอบไงก็ เขาไม่เคยแบบขีดเส้นอะไรเลย
ก็ให้ตามที่เราชอบเลย
ใช่ค่ะ
แล้วแป๋มเองนะครับผม
ก็เหมือนกันค่ะเป็นลูกคุณพ่อคุณแม่
ไม่ใช่
นะ
ค่ะ
ก็เคยมีเรื่องของเรียนเรื่องของการร้องเพลงอะไรมาก่อนด้วยเหมือนกัน
ก็ อ่าค่ะก็เรียนดนตรีตั้งแต่เด็กๆค่ะ
เรียนดนตรีตั้งแต่เด็กๆเลยนี่เพจพลอยนะครับ
ใช่
ยังไงอะคะตรงนี้
มีไหมมีประสบการณ์ในเรื่องของก่อนที่จะมาทำเพลง
<coughs> มีค่ะก็มีตั้งแต่จำความได้แล้วค่ะก็เพราะว่าพ่อแม่
จำความได้ ตอนประมาณขวบหนึ่ง
ไม่แน่ใจค่ะ
จำได้เร็ว
ไม่แน่ใจค่ะก็แบบจำตั้งแต่จำความได้ก็คือพ่อแม่พ่อเล่นกีตาร์แม่ก็จะชอบคาราโอเกะก็ร้องเพลงมาตั้งแต่พูดยังไม่ชัดแล้ว
อ๋อ แสดงว่าก็แบบอยู่กับดนตรีอยู่กับเพลงมาตลอดเลยทั้ง 3 คนเลยจนกระทั่งมารวมตัวกันเป็น
ใช่ค่ะ
Poison นี้ได้ยังไงเอ่ย
ไม่รู้ฟ้าลิขิตมากเลยอะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ทำไมอ่ะยังไง
คือพวก
จริงๆ
ให้มาเจอกัน
เราอ่ะมาจากการออดิชั่นหมดเลย
แล้ว
ใช่คือไม่เคย
อ๋อ
เข้ามา
ใช่
เจอกันมาก่อนเลยแต่ว่าพอเจอกันปุ๊บแบบแค่เดือนแบบเดือนเดียวเราก็สั
ในค่าย มันเหมือนมันแบบม น
สนิท
นิทกัน
คลิก
กันเลย
มาก
ใช่มันคลิกมา
ใช่ เหมือน
จริง
ค่ะ
เรารู้จักกันมานาน
ป่ะ
ใช่ค่ะ
ชาติที่แล้วมึงทำกรรมไว้
คือก็
<laughs>
ทำร่วมกันมาเยอะ
ทำร่วมกันมาเยอะ
อ๋อถ้าก็ไปเยอะวันปีชาตินี้เลยได้มาเจอกันอีก
ก็เหมือนต้องขอบคุณ
ใช
ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นต้องขอบคุณพี่โดมกับ
่ ต้องขอบคุณพี่โดมที่ไซ
ที่กับไซ
โปรดิวเซอร์ไซมอน
มอน
มอนนะคะ
ที่เขาเหมือนแบบมองเล็งเห็นบางสิ่งในตัวเราสามคนที่ควรจะอยู่
เขามองเห็น
ใช่
ด้วยกันเถอะอะไรเงี้ยค่ะ
เออ คือเหมือนแบบตอนแรกเขาอาจจะเอาเดี่ยวหรืออะไรอย่าง
ก็เลยให้มาอยู่ด้วยกัน
ใช่เพราะพวกเราตอนแรกก็มี
เงี้ยแต่ว่าพอเห็นแบบสามคนแล้วเขาแบบเฮ้ย
ใช
ถ้ารว่มกัน3คนนี่มันจะต้อง
ก็ เละ
มันจะน่าจะแบบ
พิเศษแน่ๆเลย
น่าจะใหญ่ Impact กว่าอะไรเงี้ยค่ะ
เขา ว่าอย่างนั้นนะคะ
คำว่าอย่างนั้นนี่
เขาว่ากันมาอย่างนั้น
ก็จริงๆนะเพราะว่าได้ดูในมิวสิกวิดีโอนะครับผมแล้วก็เพลงนี้นะมันต้อง3คนนะ
มันต้องสามคน
ว่าไหม ชื่อ Poison นี้ได้มายังไง
อ๋อก็
พวกเรา
ระหว่างนั้นอะตอนที่พวกเรารวมตัวกันแล้ว
ใช
แล้วก็สุมหัวกัน
ตอนที่เราเจอกัน่แล้วอะค่ะ
พี่โดมก็นั่งคิดนะช่วยกันคิดทั้งหมดเลย
ว่าแบบเออเอาชื่ออะไรดีอะไรเงี้ย
จะเรียกเราว่าอะไรดีเราก็นั่งมองหน้ากันอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็นั่งมองหน้ากันแล้วเป็นไงคะ
มองหน้ากัน
แล้วก็เนี้ยพลอยก็เห็นความหวานซ่อนเปรี้ยวของเมทัล
โอ
ใช่แล้วไม่ท่านก็เห็นความเปรี้ยวซ่อนหวานของแป๋มค่ะ
้ ของแปม
แล้ว
แล้วแบบ
และแปม
แป๋มก็เห็น
ก็เห็นความ
เห็นอะไร
ความ
dark แล้วก็ซ่อนหวานในตัวพลอยอะไร
ของ ใช่มันก็เลยแบบเหมือนกับว่า
คือ มันก็
มันเป็น poison นะคะแบบ
เราสามคน มีอะไรที่แบบว่าแกะเปลือกออกมาแล้วได้ใช้เนื้อค่ะแบบว่าเหมือนแบบเหมือนเห็นเปลือกอย่างนี้แล้วเนื้อข้าง
อื ม
ว่าไงว่าอย่าง
ในมันก็
จริงๆ
นี้
รสชาติอีกอย่างนึงอย่างเงี้ย
มันมีเนื้อข้างใน
ใช่เหมือนกับยาพิษที่ว่าเหมือนเราเห็นสีมันสวยอย่างเงี้ยแต่ว่าบางทีมันอาจจะให้โทษให้คุณอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ใช่
ก็เป็นคอนเซปต์ที่บ่งบอก ถึงความเป็นเราทั้ง3คน
ใช่ก็แบบซ่าๆด้วยแล้วก็แบบเป็นผู้หญิงที่แบบว่าไม่ได้แบบว่า
กับคำว่านี้ The Poison ซาซาด้วย
ไม่แอป
แอปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อะไรเงี้ย
อาจจะดูอันตรายแต่จริงใจแล้วไอ้จริง
แน่
จริงแล้วจริงแล้วเราจริงใจค่ะแน่
<laughs> อ่ะแล้วแนวเพลงนะครับสไตล์ของเพลงนี้เป็นยังไงของ The Poison
เพลงแรกเป็น electronic pop ค่ะเอามีร็อกมี
อืม
dubstep แล้วก็มีคลาสสิกมารวมด้วย
อืม
ก็เป็นเพราะว่ามันเหมือนเราสามคนมีความสามารถที่แตกต่างกันเพราะว่าสองคนนี้เขาจะชอบเล่น
ครับ
จะเป็นคลาสสิก
เปียโนคลาสสิก
อ๋อ
ด้วย
เขาจะเล่นเก่งมากแล้วก็
ครับ
พลอยก็จะมาสายแบบพังๆกันๆแบบ กีตาร์ dark dark อะไรอย่างเงี้ยก็เอามาผสมกันออกมาเลยเป็น
dark dark หน่อย
เพลงนี้
เพลง Girlfriend เนี่ยค่ะ
Girlfriend นี้
โดยใช้
ใช่
electronic pop มาเป็นตัวแบบว่า
ตัว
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 เชื่อม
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 อะไรเงี้ย
ต่าง
นะครับที่ได้ยินแล้วก็ได้ดูมิวสิกวิดีโอกันไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเอง
ใช่ค่ะ
ๆค่ะ
นะครับก็สนุกเลยมันเลยนะเพลงนี้
ค่ะแล้วซิงเกิลที่สองนี่จะเพิ่มความเป็นอินดี้เข้าไปด้วยค่ะค่ะ
จริงป่ะ
ออกแนวแบบวินเทจนิดนึง
ก็จะ ก็อาจจะ ใช่ยังมี electro นิดหน่อยแต่ว่าจะอินดี้มากเสียงกลองเสียงกีตาร์ที่เป็นแบบหน้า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 อะไรอย่างเงี้ยจะมีเคิร์น
ได้นิดหน่อยอย่างนี้หรอ เดี๋ยวก็คงจะได้ฟังแล้วได้ดูมิวสิกวิดีโอกันด้วย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วอย่าง Girlfriend นี่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ feedback เพื่อนๆหรือคนรอบข้างนี่แบบเป็นยังไงบ้างที่ได้ สอบถาม
ตอนนี้เนี่ยหนูคิดว่าเหมือนว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ค่ะไม่ว่าจะเป็นเพลงหรือว่าอะไรเงี้ย
โอเค
ครับ
มันเหมือนกับว่ามันค่อนข้างที่แบบแตกต่างแล้วก็เป็นตัวเลือกใหม่ของวงการเพลงมันก็อาจจะยากนิดนึงที่ต้องใช้เวลาให้คนเนี่ย
ใช่ อืม
เขาใช
ยอมรับเข้าใจ่เปิดใจ
ใช่แล้วก็เข้าใจฟังแบบว่าจริงๆแล้วคือเนื้องานเราเป็นยังไง
ใช่ ใช่
ลุคของพวกเราแบบ
ที่เป็นอย่างนี้แล้วเราสื่อยังไงอะไรเงี้ยอาจจะ
ที่เป็นอย่างเงี้ยเพราะอะไรสื่อ
ครับ
ต้องใช้เวลา
ต้องการจะสื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบไม่ใช่ว่าแค่เรา
ใช่ค่ะ
เราไม่ได้แค่แต่งตัวเล่นไปเฉยๆอะ
แต่งตัวแล้วก็เล่นดนตรีเฉยๆอะไรเงี้ยแต่คือแบบเรามีงานดนตรีดีๆที่จะนำเสนอให้
อืมใช่
เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าใครที่เพิ่งจะได้มาฟังเพลง
ทุกคน
หรือว่าเพิ่งได้มา search รู้จักกับ Poison เนี่ยอยากจะให้ได้ลองศึกษาใช่ไหมครับลองฟัง
ใช่ค่ะลองดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลองเขาเรียกว่าอะไรนะ
ทางลอง
ลองเปิด
ไป
ดูทางเลือกใหม่
ใจทางเลือกใหม่
ติดตาม
ค่ะ
ทางเลือกใหม่
อ่า
เพราะว่ามันเป็นงานชิ้นแรกของพวกเราด้วยค่ะ
ใช่
ถ้าจะให้มันแบบ5ดาวเลยมันก็แบบว่าเพราะว่าเราเขียน
ก็ คงเราก็ยังไม่พูดแบบนั้น
เอาไป6 ดาวเลย
เนื้อเพลงกัน <laughs> สมค่ะเพราะว่าเราเขียนเนื้อเพลงกันเองด้วยค่ะมันก็
เนื้อเพลงกันเองด้วยค่ะ
อ๋อ
มันก็ไม่ได้แบบว่าดีระดับ professional อยู่แล้วค่ะแต่ว่ามันก็มาจากแบบความธรรมชาติของพวกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแต่ว่า ใช่
ที่เราต้องการใส่มันลงไป
ใช่ค่ะ
มันคือพูดง่ายๆคือเกิดขึ้นจากความตั้งใจทั้งหมดอะ
อ่า
ใช่ค่ะ
และความพยายามทุ่มเททั้งหมดเลยของพวกเรา
ค่ะ
ใช่ไหมครับอ่ะและอย่างในเรื่องอันนี้คือเรื่องของเพลงนะเรื่องของ
ใช่
styling ล่ะครับผมเป็นยังไงอย่างเรื่องของชุดเรื่องของลุคต่างๆของเราที่ออกมา
อันนี้คือวันนี้
ก็ให้แบมพูดก่อนนะ
เออ
อ่าก็คือแบบคือพวกเราอ่ะจะแต่งตัว
สไตล์แบม
แบบนี้อยู่แล้ว
แบบนี้กันอยู่แล้วในชีวิตประจำวันก็จะคือจะไม่หนีจากอันนี้มากอะไรเงี้ยเหมือน
ก็เอาตัวเรามาอยู่ในนี้เลย
ใช่ค่ะแล้วก็แบบ
ใช่พอเจอแป๋มครั้งแรกเขาก็ใส่ชุดแบบนี้แล้วอ่ะ
ก็อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
จริงว่า นอนก็นอนชุดนี้เลย
ใช่
ไม่น่าจะ
นอนชุดนี้เลย
ก็ถ้าเกิดว่ากลับบ้านแล้วเหนื่อยๆก็ชุดเนี้ยค่ะ
จริงว่า แต่อย่าไปเหมือน3คนเมื่อสักครู่นี้
อ๋อ
อย่าไปเหมือนนะ
นอนชุดไหนคะ
นอน
สามคนนั้นอยากรู้
อย่าไปเหมือน3คนเมื่อตอนแรกนะ อย่านะ
อยากเก๋
ก็คือเป็นตัวของเราเลย
ใช่ค่ะคือเราแต่งตัวสไตล์นี้กันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะแต่ว่า เราก็เหมือนแบบ reference ที่พี่ stylist เขาดูให้ไงก็คือพี่โดมก็ให้เราส่
ครับ
ส่ง reference ที่เราชอบอะไรเงี้ย
ง reference ที่เราชอบอะค่ะเป็นภาพแฟชั่นที่
อ๋อ
ไป
เราชอบให้ในอีเมลเขาแล้วเขาก็ตีออกมาจากนั้นอะไรเงี้ยค่ะก็คือเราสามคนชอบแต่งตัวเท่เท่เหมือนกัน
ใช่เหมือนแบบผู้หญิงเท่ๆอะไรเงี้ย
ใช่แต่ของหนูนี่เวลาแบบประจำวันก็จะแบบเสื้อ
จะยืด
วันเออเสื้อ
ยืด
เยอะสบายๆ
ยืด
กางเกงขาสั้
หน่อย
<laughs> ง่ายๆค่ะใช่
น
นะฮะก็ออกมาเป็นแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ styling ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพลงทุกอย่างเนี่ยมันมาจากตัวของเราทั้ง3คนเองหมดเลย
ใช่
ค่ะ
ในความชื่นชอบแล้วก็ใส่มันลงไปในงาน
อืม
นะฮะจนกระทั่งถ่ายทอดออกมาเป็นมิวสิกวิดีโอเนี่ย
อ่า
ค่ะ
แหละครับผมนะเสื้อผ้าหน้าผมเรื่องของเพลงเรื่องของดนตรีถ่ายทอดออกมาหมดแล้ววันที่ถ่ายทำเป็นยังไงบ้างครับผมเรื่องราวใน
สนุก
อ๋อสนุกมา
สนุกมาก
กค่ะ
คือยอมรับว่า
รู้แล้วใช่ไหม
เหนื่อย
มันเหนื่อย
รู้เลยว่ามากจริง
จริง
ทุกคนพูดพร้อมกัน
แต่ว่ามันก็เหนื่อยนะ
มันยาวนานค่ะมันเป็นระยะเวลาที่
16 ชั่วโมงอะค่ะอยู่ใน
ใช่ค่ะ
ยาวนาน
16
สตู
แล้วมันรันต่อกันคือแบบรันต่อกันยาวหมดเลย
ชั่วโมง
คือมันแบบว่าเราเปลี่ยนชุดหลายครั้งมากค่ะมันประมาณ
เนาะ
ใช่ถ้าที่เห็นใน MV ก็คือ
เอาดิ
มันแบบ
เปลี่ยน เป็นห้าหกชุดแต่เปลี่ยนมันก็ห
หลายรอบอะค่ะ
ลายครั้งอะไรเงี้ย
แล้วก็ที่คือ
ครับ
สนุก
ตอนแรกเกือบหมดแรงแล้วค่ะเกือบใกล้ตายแล้วค่ะตอนแรกเพราะว่าต้องเดินบนลู่วิ่งอะค่ะแล้วก็แบบเหนื่อยมาก
ใช่ ร่างเริ่มแบบโรย
บนส้นสูงใช่ไหมแต่ว่าเริ่ม
ใช่
แล้วเสร็จแล้วพอเราเจอแบบฉาก black light เข้าไปตอนกลางคืน
โอ้ตื่นเต้นกัน
โหกระฉูดเลย
ตื่นเลย
ใหญ่
ค่ะแบบแล้วมันได้
ใช่ค่ะ
เริงมาก
อารมณ์นะตอนกลางคืนมืดๆอ่ะแล้วก็แบบมี
แล้วกำลัง
ใช
black light แล้วก็แบบรับแสงมา
เหนื่อยแล้วอะมันก็แบบอ้าวไม่ไหวแล้ว
ใช่
นะแต่งหน้าอะไรทุกอย่างนะครับผมครับ
ใช่
สนุกมาก
สนุกมากเลย
ค่ะ
แล้วก็แบบอาหารที่กองถ่ายก็อร่อยคือ
สนุก อาหารอร่อย อาหารที่สตู
มันก็จะมีกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราแบบ
อ๋อมีอาหารในกอง
มีอาหารตามสั่ง
คือแบบว่ามีกำลังใจในการแบบอยากทำงานเพราะว่าแบบกองทัพเราต้องเดินด้วยท้องไงคะ
คืออยากจะบอกว่า
จริงว่ะ
The Poison ชอบรับประทานมาก
เป็นมากเลยทำให้พวกเราไม่ค่อยผอม
ทำไมพรพูดทำไมพรพูดคำว่ารับประทานแล้วเหมือนคำหยาบเลยวะ
แล้วทำไมไม่อ้วนอ่ะ แล้วทำไมถึงไม่อ้วนอ่ะ
อ้วนค่ะ
ดูตัวเล็กสาวๆแบบดูรักษาหุ่นกันมากๆเลย
ไม่ค่ะเวลาแบบมีนิตยสารมาถ่ายเขาจะบอกว่าพวกเราบวมกล้องไปโล 2 โลนะแล้วพวกเราก็
เออ คือพี่เขาจะแบบ
คอยบอกนะ
ต้องใช้แบบมุมกล้องอะไรอย่างเงี้ย
ช่วยตลอด
เอาว่างๆเอาอีกแล้วเฮ้ยไปทองหล่อกันชาบูดีกว่า
ชาโบ
ชาบูไม่อ้วนหรอก
ชอบแต่ว่าที่เรากินนะ
ก็ถ้าที่
แต่ที่เรากิน
ปริมาณ
ก็เป็นอ๋อแต่ที่สั่งนี่มัน
ใช่
ปริมาณบุฟเฟ่ต์ค่ะ
มันไม่ได้น้อยเลยอ่ะมันไม่ได้น้อยเลยนะจุดนี้
เนื้อติดมัน ค่ะตบท้ายด้วยน้ำแข็งใสชาเขียวอีก
อร่อยมาก
เดี๋ยวก่อนนี้นึกว่า
โอเค
ลอกเรื่องไปแล้ว
โอเคโอเคมันไหลไปไกลมากเลย
นึกว่าอยู่รายการอาหาร
รู้แล้วว่าชอบกิน ไม่ <laughs> มันก็เป็นความผูกพันและความเขาเรียกอะไรนะมิตรภาพที่เจอกันมาแล้วก็ทำงานด้วยกันมาใช่ไหมครับผมมันก็ต้องมีอารมณ์แบบเนี้ยกิน
ใช่
ค่ะ
ด้วยกันนอนด้วยกันเฮฮาสนุกสนานกันนะอ้าวล่ะมาถึงวันนี้14
ค่ะ
กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์
ถอนหายใจกันใหญ่
อ้าว
ถอนหายใจ
ยังไงล่ะเนี่ยทำ
เพราะว่า
นี่ไงคะ
ไมทำเสียงแบบมีความสุข happy ขนาดนี้พูดถึงเรื่องความรัก
มันเป็นคอนเซปต์ของเพลงเราไงคะก็เอา
ว่า out with my girlfriends ค่ะคือ
with my girlfriend
อ๋อ
เราบอกว่าสาวๆอ่ะเฮ้ยอย่าแบบอยู่กับแฟน24 ชั่วโมงนะ
ใช่
เออ
ออกไปกับเพื่อนบ้าง
ออกไปกับเพื่อนมากตอนนี้ก็เลยอยู่กับเพื่อนอย่างเดียวเลย
ใช้ชีวิตใช้ชีวิตให้มันให้สนุกที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยู่ได้จริง
ใช่ ก็เลยต้องได้อยู่กับเพื่อนจริงๆเลย
ไม่ว่าจะอยู่กับเพื่อนยังไงก็ตามเราต้องถามครับ เพราะเราอยากรู้เพราะว่ามันเหมือนกับ SMS หัวข้อของเราในวันนี้ด้วยนะ
อ่ะประสบการณ์
The Poison เราเลยอยากจะรู้ว่าประสบการณ์รักอาบยาพิษ
โอ้โห
โอ้ยนะ
จี๊ดเลย
เดี๋ยวหลายๆคนกำลังส่งมาอยู่ทาง 4221441 และ 3 คนมีไหมประสบการณ์รักอาบยาพิษโดนหลอกโดนทิ้ง
โดน
โดนแทงข้างหลัง
โอ้โห
โอ้โห
โกหกหลอกลวงมีไหมไม่เลย
อ๋ออันนี้ไม่จำเป็นว่าเขาต้องเป็นคนถูกกระทำคนแต่ว่าเรากระทำเขาก็ได้
อ๋อได้อยากรู้เคยไปอาบยาพิษความรักให้ใครบ้าง
เดี๋ยว เอาเมทัลก่อนเลย
เออเมทัลเอาเมทัลก่อน
เอาทำไมโยน
มีป่ะ
เมทัลก่อนเม
ให้เราอ่ะ
มีไหม
ทัลก่อน
โอ๊ยมันยากอะค่ะเรื่องนี้เดี๋ยวว่าเรานึกไม่ออกอะใครนึกออกมั่ง
มีไหม
เรื่องนั้นไงที่
นึกไม่ออกเหมือนกันอะ
มีป่ะ
ชีวิตเกือบหาไม่
หรือขอคนนึงก็ได้ หรือใครเคยเจอแบบเพื่อนหรืออะไรยังไงใครเนี่ย
ไม่ได้ อ
โหดร้าย
ืม
แสดงไม่ค่อยอยากจำในเรื่องพวกอาบยาพิษอะไรพวก
ใช่
เออ
ใช่เป็น
นี้แบบ
มัน
คนมองโลกในแง่ดี
โอ้
นี่
วันนี้วันวาเลนไทน์เราก็ไม่อยาก
พอสักพักไปงานนั่งร้องไห้
เบรกปุ๊บ
ไปกินชาบูให้
ยอมใจหน่อยแล้วกัน
กลับไปนั่งกินอีกแล้ว
แล้วถ้าเอางี้ละกันถ้าสมมุติว่ามีเขาเรียกว่า โดนความรักอาบยาพิษเรามีวิธีการว่าเห็นแบบเนี่ยเปรี้ยวๆแบบ
ค่ะ
เป็นผู้หญิงแบบบุคลิกมีความมั่นใจขนาดนี้มีวิธีแก้เผ็ดหรือแก้เขาเรียกว่าแก้ ความเศร้าของตัวเองยังไงบ้างไหมถ้ามันเศร้าจริงๆมีไหม
อืม
คือถ้าแบบ
วิธีแก้เหรอ
เราต้องใช้เราต้องโดนยาพิษอะไรเราต้องใช้ยาพิษนั้นแก้
โอ้โห
ใช่
เหมือนโดนงูกัดก็ต้องใช้ยาพิษของงู
คือเหมือนแบบถ้าเศร้า ก็ต้องใช้ยาพิษของงูก็ต้องใช้เซรุ่มงู
ใช้ยาพิษงู อ๋อ
เอ
ถูกต้องค่ะ
เราก็ต้องคือถ้าเศร้าก็เศร้าให้สุดไปเลยแล้วมันจะปึ้งปุ๊บแล้ว
มันก็จะหายไป
หาย
เหมือนสำหรับพลอยนี่คือคิดว่าประสบการณ์เป็นส่วนสำคัญนะคะ คือไม่มันทุกคนมันต้องเจอเหมือนครั้งแรกคือแบบว่าเจ็บครั้งแรก ประสบการณ์แบบว่าเหตุการณ์แบบนี้ครั้งแรกแล้วรู้หลังจากนั้นเราจะมีเซรั่ม
เราก็จะไม่
เซรั่มเซรั่ม
เซรั่มไม่ทาหน้า
ค่ะพี่
เราก็จะมีเซรุ่มไอ้เราก็จะเหมือนเราได้รับ
ป้องกัน
รับวัคซีนอ่ะ
แล้วก็หนูว่าที่สำคัญเท่าๆกันก็คือคนรอบข้างนะคะถ้าเรามีคนที่รักที่คนรอบข้างที่เป็นคนที่
ข้างเราให้กำลังใจ
ใช่ที่เขาพูดเป็นแล้วก็อาจจะมีประสบการณ์แล้วก็อาจจะใช้จากเพื่อนหรือคนรอบข้างเราคอยดูแลกัน
คอยดูแลกัน นี่นะฮะอ้าวล่ะนี่อ่ะเพราะฉะนั้นนะครับผมเดี๋ยว พักเบรกกันแป๊บหนึ่งเราจะไปดูหนึ่งมิวสิกวิดีโอที่ Poison เนี่ยนะครับ request เพลงอะไรดีเอ่ย
ใครนิยาม
ใครนิยามโอ้ นะเหมาะกับวันนี้เลยความรักนี่วันแห่งความรัก
ใช่พยายามคิดเพลงอะไรที่เกี่ยวกับ ความรักไหม
ความรักเศร้าๆหน่อย
เศร้าๆโอเคไปดูกันแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยว Poison ยังอยู่นะแล้วเดี๋ยวมีเจอกันโชว์ให้พวกเราเนี่ยนะครับผมได้ดูกันด้วยตอนนี้ไปชมเลยครับ Request จาก The Poison ใครนิยาม ETC ครับผม
With my girlfriend, with my girl.
Hey! What? My friends call. Wanna go out? Let's hang out. Yeah, let's hang out. One, two, just say la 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 la. Dress up. Put your lipstick on. Mwah. Now you're confident. Yeah. Are we going anywhere? We going everywhere. Yeah. Oh yeah. Oh yeah. Out with my girlfriends. Yeah. My girlfriend. Oh yeah. My girlfriend. Oh yeah. My girlfriend. Out with my girlfriends. Do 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 do. Hey girl, look at that boy. He's so pretty and such a toy. He looks at me, girls, can you see? He's smiling, winking, wink at me. Stop, you going mad? Just having fun. Don't be like that. Don't be Like what? Don't be like that. Forget the world and scream like that. Yeah. Oh yeah. Oh yeah. Out with my girlfriends. Yeah. My girlfriend. Oh yeah. My girlfriend. Oh yeah. My girlfriend. Out with my girlfriends. Yeah. My girlfriend. Oh yeah. My girlfriend. Oh yeah. My girlfriend. Out with my girlfriends. Yeah. My girlfriend. Oh yeah. My girlfriend. Oh yeah. My girlfriend. Out with my girlfriend.
Don't need a man, don't need a boy. Not this time, we must enjoy. I feel complete, completely free.
Out with my girlfriends.
Don't mess with us, we really tight. Don't need to love, don't wanna fight, 'cause we are going out tonight.
Out with my girlfriends. Yeah. Oh yeah. Oh yeah. Out with my girlfriends. Yeah. Oh yeah. Oh yeah. Out with my girlfriends.
With my girlfriend. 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 My girlfriend.
With my girlfriend, with my girlfriend, out with my girlfriends, with my girlfriend, with my girlfriend, my girlfriend, out with my girlfriend, yeah, oh yeah, oh yeah, out with my girlfriend, yeah, oh yeah, oh yeah, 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 oh yeah, oh yeah, out with my girlfriend, yeah, oh yeah, oh yeah, out with my girlfriend, yeah, oh yeah, Oh yeah, my girlfriend. Out with my girlfriend.
Don't
Yeah, my girlfriend. Oh yeah, my girlfriend. Oh yeah, my girlfriend. Out with my girlfriends.
Girlfriend นะครับ The Poison นั่นเองนี่เหนื่อยไหมฮะ
นิดนึงค่ะ
สนุกสนานสนุกสนาน
โอ้ยผมว่านี่เท่าที่ดูนี่นะครับ ถ้างั้นเวลาไปออกคอนเสิร์ตนี่นะครับโอ้โหทุกคนนี่แบบต้องมันไปนะกับโชว์บนเวทีมากๆแน่เลยนะฮะนี่ขนาดแบบเขาเรียกว่ามาในสตูดิโอนะครับ ไม่ได้มีน้องๆหรือใครนะฮะที่มาเจอกันเนี่ยโอ้โหยังมันขนาดนี้นะครับผมนี่คือเพลงแรกเลยนะฮะของพวกเรา Girlfriend เมื่อกี้ได้ดูมิวสิกวิดีโอแล้วก็ได้โชว์กันสดๆด้วย ที่สำคัญเดี๋ยว step ต่อไปที่บอกว่าเดี๋ยวมีซิงเกิลต่อไปตามมา
ค่ะ
ใช่ไหมครับ วางแผนไว้ยังไงอะไรยังไงกันบ้างครับผม
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะ
เข้าไปห้องอัด
เข้าไปอัดแล้ว
ไปสรุปเนื้อเพลงด้วยค่ะพรุ่งนี้เพราะว่าช่วยกันเขียนเนื้อมาสักพักหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
เพราะนั้นก็เดี๋ยวไม่นานเราคงได้มีโอกาสได้ฟังกัน
ค่ะ
แล้วก็ได้ดูมิวสิกวิดีโอกันด้วย
ใช่
แต่ที่สำคัญถ้าอยากจะติดตามนี่อัปเดตทุกอย่างดาวน์โหลดนะกับเพลงนี้อย่างถูกกฎหมายต้องทำอย่างไรบ้างครับผม
ของท่าน
ค่ะก็สามารถติดตามนะคะทางพวกเรา Iconic Records นะคะ ศิลปินทุกคนค่ะ ทางInstagram นะคะ Iconic Records เติม S
ใช่
ค่ะก็จะ
มี YouTube
ใช่ ทุกอันชื่อเดียวกันหมดแล้วก็
YouTube Facebook Instagram Twitter Iconic Record
Facebook
ใช่
ส่วน Facebook ของวงพวกเรานะคะ ก็พิมพ์ว่า Girlfriends TPB นะคะ TPB ย่อมาจาก The Poison Band ค่ะ
อันนี้คือช่องทางในการที่จะติดตาม
ใช่
ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับความเคลื่อนไหวทั้งหมดเลยนะฮะแล้วดาวน์โหลดเพลงแล้วครับผม
ดอกจันเท่าไหร่นะ
เอ๊ะ
1238222ป่ะ
1238222 ค่ะ
ให้กำลังใจกัน
ก็มีด้วยค่ะ
ครับผม
ใน iTunes
อ๋อใน
iTunes ก็มี The Poison Girlfriend ค่ะ
โอเค เข้าไปดาวน์โหลดก็ได้หมดเลย เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะอย่างที่บอกไว้นี่คืองานแรกของพวกเราเลยใช่ไหมครับก็อยากให้ลองติดตามแล้วก็เขาเรียกว่าลองฟังเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมให้กับทุกๆคนนะครับเป็นกำลังใจให้กับ The Poison และวันนี้ต้องขอบคุณมากๆที่มา
ขอบคุณด้วยค่ะ
ใน I am siam ของเราเดี๋ยวซิงเกิลที่ 2 ต่อไปเราคงได้มีโอกาสมาพูดคุยกันอีกนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
แล้ววันนี้นะครับผมเสร็จสิ้นกันไปนะครับกับThe Poison ซึ่งก็ถือว่าเป็นศิลปินหญิงนะครับผมที่มีความสามารถมากๆแต่ที่สำคัญนะครับในงาน VMF ของเรานะครับ V Music Festival ก็จะมีศิลปินหญิงอีกมากมายเหลือเกินนะครับที่จะขึ้นเวทีกันนะฮะเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ามีใครกันบ้างนะครับในงาน VMF ของเรานี่เลยนะฮะ Olive นะครับแล้วก็ Sugar Eyes ด้วยนี่ครับผมน้องน้ำชาหนูนาพันวรการนะครับใช่ไหมแป้งโกะใช่ไหมครับแครอลใช่ไหมครับฟ้าแกรน เนี่ยอันนี้เป็นแค่ ส่วนหนึ่งเท่านั้นนี่สำหรับศิลปินหญิงที่จะเจอกันนะครับในวันที่ 9 แล้วก็วันที่ 10 มีนาคมนะครับ VMF ของเราเพราะฉะนั้นนะครับใครอยากได้บัตรเข้าไปลงทะเบียนนะครับผม www.channelvthailand.com/vmf นั่นเองนะฮะ1ใบนะครับเข้าได้ทั้ง 2 วันทั้ง 3 เวทีเลย และที่สำคัญใครก็ตามที่ได้รับบัตรพรุ่งนี้มารับบัตรในวันพรุ่งนี้นะครับรอบแรกตั้งแต่เที่ยงตรงยัน 3 ทุ่มเลยนะครับผมที่ V-Spot ของเรานั่นเองโอเคแล้ววันนี้นะครับปิด เราจะเข้ามิวสิกวิดีโอนะครับผมของ <laughs> เดินชนของสาวคนหนึ่งนะครับที่จะขึ้นเวที VMF ของเราด้วยพันช์วรการนั่นเองนะครับจุดประสงค์ไม่ชัดเจนและเดี๋ยวช่วงหน้าพบกันในช่วงสุดท้ายวันนี้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับ Poison
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
My girlfriend.